ชายนครศรีธรรมราชอาชีพรับจ้างกรีดยางเครียด เดิมรับจ้างกรีด หกพัน ไร่รายได้ไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ภายหลังราคายางตกรายได้หดเหลือ สองร้อย บาท จุดไฟเผาตัวเองดับสยอง ร้านรับซื้อจำหน่ายยางพาราเขตเทศบาลเมืองพังงาเริ่มปิดร้านบางส่วน ขณะโรงรมยางพาราลดปริมาณการผลิต หลังราคายางตกต่ำ คนงานรับจ้างกรีดยางเปลี่ยนไปทำงานรับจ้างเพื่อหารายได้ที่ดีกว่าภาวะขาดทุนหนักในการรับซื้อ ทั้งน้ำยางดิบ แผ่นยาง เศษยางพารา ไม่เพียงพอค่าใช้จ่ายและค่าแรง จึงต้องปิดร้านลดต้นทุน ชาวสวนยางพาราจังหวัดสตูลเดือดร้อนหนัก ยางพาราตกต่ำกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เกษตรกรเครียดเตรียมหันกู้หนี้นอกระบบ เลี้ยงครอบครัวเป็นทางออกสุดท้าย หากรัฐบาลยังไม่เร่งช่วยเหลือแก้ไขในทันที จากประโยคที่กล่าวกันมาตลอดว่ายางพาราเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญของประเทศไทยและภูมิภาคอาเซียน ซึ่งประเทศไทยถือว่าเป็นผู้ผลิตและส่งออกอันดับต้นๆของโลก จากสถานการณ์ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ถือว่าไทยยังคงเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจด้านยางพารา แต่ปัญหาสำคัญที่ไม่สามารถแก้ไขให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้ คือปัญหาราคายางตกต่ำ เป็นปัญหาสำคัญและมีผลกระทบต่อปากท้องเกษตรกรผู้ปลูกยางเป็นอย่างมากและยังไม่สามารถแก้ไขอะไรได้มากนัก ไม่ว่ารัฐบาลจะพยายามเข้ามาพยุงราคา หรือแม้แต่รัฐบาลก่อนที่ผลักดันงบประมาณอนุมัติประมาณ สี่จุดห้า หมื่นล้านบาท เพื่อรักษาเสถียรภาพราคายางแล้วก็ตาม
โดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยปลูกยางนะครับ ตอนนี้ก็มีพื้นที่ปลูกยางเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ แล้วก็เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลไกในการเกิดราคาการแข่งขันหรือ ความต้องการในตลาดหรือว่าราคามันขึ้นมันลงเนี่ยก็จะขึ้นกับหลาย factor นะครับ factor ที่หนึ่งก็คือการแข่งกับยางสังเคราะห์นี่แหละนะทีนี้ยางสังเคราะห์ ต้นทุนเขามันเกิดจากอะไรยางสังเคราะห์ก็ก็อยู่ที่ปิโตรเคมี เพราะว่าเขาจะต้องใช้ raw material จากปิโตรเคมีเนี่ยมาสังเคราะห์ นะครับเพราะนั้นเนี่ยมันเลยไปอิงเรื่องราคาน้ำมันนะฮะทีนี้ยางสังเคราะห์ได้เปรียบยางพารายังไงยางสังเคราะห์ได้เปรียบก็คือว่ามันบริสุทธิ์สูง นะเขาใช้ทำเครื่องไม้เครื่องมือในทางการแพทย์ทำถุงยางอนามัยทำอะไรพวกนี้ถุงมือทางการแพทย์อันนี้เขาใช้ยางสังเคราะห์แต่ยางพาราเนี่ยผลิตใน volume ได้เยอะเนี่ยก็มาทำพวก หยาบๆนะเช่นยางรถยนต์อย่างเงี้ยนะครับที่ไม่ได้ใช้ในด้านสุขภาพ
ข้อเรียกร้องของเกษตรกรชาวสวนยางพาราเพื่อให้ช่วยเหลือพยุงราคายางพาราไม่ให้ตกต่ำไปกว่านี้ ข้อสำคัญคือขอให้ชะลอการระบายยางพาราในสต็อกรัฐ สองแสนหนึ่งหมื่น ตัน การระบายยางในส่วนนี้เกษตรกรเชื่อว่าจะทำให้ราคายางร่วง เพราะตั้งแต่เริ่มมีการอนุมัติ ราคายางก็ลดลงอย่างต่อเนื่อง จนราคาลงมาเหลือเฉลี่ย ห้าสิบ กว่าบาทต่อกิโลกรัม แต่ก็ไม่ใช่เพียงปัจจัยเดียวที่ทำให้ราคาตก ข้อมูลจากแหล่งข่าวระดับสูงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ระบุว่า แม้การระบายยางพารากว่า สองแสน ตันนี้จะทำออกมา ก็อาจจะทำให้ราคายางร่วงได้บ้าง แต่ก็เชื่อว่าจะเป็นเพียงระยะสั้นๆ เนื่องจากช่วงนี้มีฝนตก ชาวสวนยางบางส่วนจึงปิดการกรีดยาง นับเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการเร่งระบาย ซึ่งถึงแม้ว่าจะดูไม่ทันการในเรื่องการคัดค้านการระบายยางพาราในสต็อก เพราะที่สุดแล้วขั้นตอนต่างๆก็ถูกดำเนินการไปแล้ว เพียงแต่ไม่ได้เป็นการระบายทั้งหมดสต็อก ยังคงเหลือไว้อีกประมาณ หนึ่งแสน ตัน ด้วยความหวังที่ว่าราคายางจะดีดตัวขึ้นในอนาคตอันใกล้
เพราะฉะนั้นเนี่ย part การใช้ก็ต่างกันแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ยางรถยนต์มันเยอะไงตลาดยางมัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นความต้องการยางธรรมชาติก็ยังมีอยู่นะฮะทีนี้พอราคาปิโตรเคมีสูงขึ้น นะฮะ นะทำให้ กลุ่มที่ผลิตต้องการ raw material ยางพาราหันมาใช้ยางธรรมชาติใช่ไหมครับเพราะน้ำมันราคาสูงทำให้ยางธรรมชาติราคาก็ไต่สูงขึ้นแต่นี่มันก็จะมีกลไกประเทศไทยเราในสมัยนั้นเนี่ยดันเอายางพาราไปผูกกับตลาดสิงคโปร์มาเลใช่ไหมครับจะมีการปลดล็อกตรงนี้แล้วก็มีการร่วมตั้งเป็นกองทุนร่วมกับ Southeast Asia เพราะนั้นเนี่ยเราจึงขายตรงได้ไม่ต้องผ่านตลาดพวกนี้เพราะนั้นจาก ยี่สิบ สี่สิบ บาทเลยไต่ขึ้นนะเป็น หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ไล่ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ยความต้องการ อของยางพาราธรรมชาติสูงขึ้นมากนะเพราะว่าปิโตรเคมีมันสูงเพราะนั้นคนจะหันไปใช้ยางสังเคราะห์ก็ลดลงแล้วหันมาใช้ยางธรรมชาติดีกว่า
รัฐบาลจำเป็นต้องระบายยางพาราแม้ต้องขายขาดทุนครึ่งหนึ่งประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาท เพราะรัฐบาลแบกรับค่าจัดเก็บเดือนละถึง ยี่สิบ ล้านบาท สิ่งสำคัญของการจะรักษาเสถียรภาพราคายาง คือต้องจำกัดปริมาณยางพาราไม่ให้ล้นตลาด นอกจากไทยจะมีผลผลิตจากการปลูกยางพารากว่า ยี่สิบ ล้านไร่แล้ว ยังมียางพาราในพื้นที่รุกป่าอีก สามถึงสี่ ล้านไร่ ซึ่งต้องมีมาตรการระงับการกรีดยางในส่วนนี้ด้วยส่วนแนวคิดในการแปรรูปยางพาราเพื่อใช้ในประเทศ เช่น การนำมาทำถนน โดยใช้ยางพาราในสต็อก ในความเป็นจริงต้องคำนึงถึงความคุ้มค่าและความทนทาน การทำถนนไม่ได้นำแค่ยางพาราแผ่นมาใช้ แต่ต้องใช้น้ำยางดิบร่วมด้วย ทั้งนี้การแปรรูปยางพาราที่เพียงแต่ใช้ในประเทศ ก็อาจจะยังไม่เพียงพอสำหรับการรักษาเสถียรภาพราคายาง แต่ต้องผลักดันให้ตัวเองเป็นฮับหรือศูนย์กลางการแปรรูปยางพารา Rubber City ให้ได้ รวมถึงผลักดันศูนย์กลางอุตสาหกรรมรถยนต์ ซึ่งถ้าหากว่าดึงจีนเข้ามาร่วมลงทุน ก็จะเสริมสร้างความแข็งแกร่ง และต่อยอดการเป็นประเทศปลูกยางพารามากที่สุดในโลกได้ ไทยต้องยอมรับว่าขณะนี้คู่แข่งการผลิตยางพาราของโลกมีเพิ่มมากขึ้น การที่จะผลักดันราคายางให้ได้ถึง หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ตามที่เกษตรกรคาดหวังนั้นเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะนอกจากคู่แข่งที่เพิ่มขึ้นแล้ว ต้นทุนการปลูกของไทยก็ยังสูงกว่าด้วย ไทยจึงต้องเร่งปรับตัวและวางนโยบายให้ชัดเจน เพื่อสร้างเสถียรภาพราคายางอย่างยั่งยืน
ทีนี้เมื่อราคายางธรรมชาติสูง นะจึงมีความต้องการปลูกมากขึ้น ใช่ไหมครับเช่นประเทศไทยแต่ก่อนเนี่ยเป็นพืชเฉพาะถิ่นก็คือปลูกได้เฉพาะที่ภาคใต้และตะวันออกบางส่วนนะครับก็มีการแก้กฎหมายให้ปลูกได้ทั่วประเทศทีนี้พอผลผลิตมันออกมาปั๊บเนี่ยมันก็จะไม่เกี่ยวกับการแข่งขันระหว่างยางสังเคราะห์กับยางธรรมชาติละมันเป็นล้นตลาดนะฮะก็คือยางตัวนี้มันเยอะเกินในขณะที่ความต้องการในการใช้มันเท่าเดิมการขยายตัวมันเท่าเดิมนะฮะแล้วพื้นที่ในการปลูกเนี่ยคนไทยก็ฉลาดด้วยไม่ได้ปลูกบ้านเราอย่างเดียวนะฮะ ไปปลูกที่ลาวด้วยเมื่อยางเนี่ยมันใช้เวลาปลูกแค่ห้าปีนะฮะห้าปีกรีดได้ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันดันมาออกพร้อมกันนะครับในช่วงที่ราคายางมันสูงร้อยกว่าบาทพอมันออกพร้อมกันมันเลย มันก็เหมือนกราฟนะมันขึ้นสูงสุดมันก็จะเริ่มลงแล้วช่วงนี้ก็เริ่มลงลงลง เพราะนั้นมันคือกลไกการตลาดแต่ว่าปัจจุบันมีการเอาไปผูกเรื่องการเมืองอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ล่าสุดในการประชุมคณะรักษาความสงบแห่งชาติคสช.เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา ทางหัวหน้าคสช.ห่วงใยการแก้ไขปัญหาราคายางตกต่ำ จึงได้อนุมัติงบประมาณ วงเงิน ห้าพันเก้าร้อยสามสิบแปดจุดสองห้า ล้านบาท ภายใต้แผนพัฒนายางทั้งระบบ โดยมาตรการเร่งด่วนระยะสั้น ให้อนุมัติงบกลางปี ห้าเจ็ด จำนวน เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ล้านบาท เพื่อยกระดับราคายางโดยเพิ่มสภาพคล่องของตลาด เพิ่มมูลค่าคุณภาพผลผลิต รวมถึงส่งเสริมสินเชื่อให้ผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ยางพารา หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท เพื่อดูแลพัฒนายกระดับเกษตรกรและยางพาราในอนาคต ให้เหมาะสมกับความต้องการของตลาด ส่วนข้อกังวลเรื่องแผนการระบายยางในสต็อก จะพิจารณาอย่างรอบคอบค่อยเป็นค่อยไป มั่นใจว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อราคายางในปัจจุบันอย่างแน่นอนและระยะยาวจะเริ่มมาตรการสนับสนุนด้านเงินทุน เพื่อธุรกิจการแปรรูปเบื้องต้น ให้แก่องค์กรเกษตรกร และผู้ประกอบการทั่วไป ที่ดำเนินธุรกิจผลิตภัณฑ์ยาง จะเร่งให้มีการจัดตั้งสถาบันวิจัยยางในประเทศ เพื่อดูแลยางพาราทั้งระบบอย่างยั่งยืน และเพื่อพัฒนาไปสู่ธุรกิจครบวงจรให้มากขึ้นในอนาคต
กลุ่มของยางสังเคราะห์จะมีกลุ่มที่ล็อกตายตัวอยู่ นะครับแล้วก็ volume เขา control ได้เพราะเขาเป็น petrochemical เขาผลิตได้แต่ว่ายางธรรมชาติเนี่ยอยู่ที่เกษตรกรการปลูกอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นจะต้องขึ้นกับนโยบายรัฐบาลแล้วก็การบริหารจัดการเรื่องนี้ครับ การแข่งขันในเรื่องของ ราคาหรืออะไรเนี่ยนะก็ต้องปรับ สภาพเองแล้วนะครับเช่นยางแผ่นราคามันตกนี่ก็ต้องเก็บในลักษณะของน้ำยางมันเก็บได้นะฮะไม่เหมือนแป้งที่เน่าได้อะไรเงี้ยยางยังเก็บอยู่ในเรื่องน้ำยางได้ใช้แอมโมเนียเนี่ยเก็บสภาพได้นะครับ นะฮะ ยางเนี่ยมันมีอายุ ในการกรีดอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องตัดมันจะมีช่วงหนึ่งที่ตัดเผอิญเนี่ย production มันออกพร้อมกันเยอะๆเนี่ยในช่วงที่มันเสื่อมสภาพก็คือต้องตัดเป็นต้นยางเพื่อขายไม้เนี่ยมันจะพร้อมกันแล้วช่วงนั้นแหละราคามันจะขึ้นเพราะความต้องการจะมามาแล้ว